อืม
เห็นไหมคำว่าเลือดสุพรรณ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ คำว่าอีแอบนะครับถึงไหนถึงกัน
อืม
นะครับนี่เป็นคำพูดของคนที่ที่หนีมาสิบเจ็ดปีนะ กำลังขอเวลาจากพระเจ้าคืนนะครับพระเจ้าในประเทศไทยคืนที่ว่าเนี่ย คือมันฟังไม่ได้ทั้งนั้น เหมือนคุณวิ่งจะนั่งหัวโต๊ะปราบ
ผู้มีอิทธิพล
และคอร์รัปชัน
อื
มีคอร์รัปชันด้วย
ม โอ
ก่อนหน้านี้ทลายทุนผูกขาด
้
และและนู่นนะ และนู่นนะ แล้วนั่นนะ
อืม
คือทั้งรอบตัว ก็เห็นกันอยู่ คือบ้านเมืองเราเดินกันมาถึงจุดนี้กันได้ยังไง คือผมไม่ใช่ว่าหลายคนมาก็เห็นกันอยู่ ตอนแรกเนี่ยครับเราก็ไปต่อสู้กันมาเข้าใจกันว่า เพราะคณะรัฐประหารเนี่ยรังแก
ค่ะ
แต่พอตัวเองไปสารภาพ ว่าทุจริตจริง แล้วยังไงอ่ะ ก็มันไม่เกี่ยวกับระบอบการปกครองแล้วไง ยิ่งไปเพิ่มความชอบธรรม ให้กับการรัฐประหารที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเส้นแบ่งบางบางรอย นะครับซึ่งผมมองมองดูว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ย เห็นไหมหุ้นหุ้นมันศาลรัฐธรรมนูญยกปปชรับ
อืม
ตั้งเนี่ยนะ นี่ต้องดูแสวงบุญมีที่กกตต่อ
อื
นะครับเรื่องคาคากันอยู่นั่นเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละส่วนจะได้มีการขยับ
ม อืม
และวันนี้ก็พิสูจน์ชัดว่า บ้านเมืองนี้ไม่ได้เป็นเสร็จนะ
อืม แล้วการที่คุณจตุพรนัดหมายกับคณะในวันพุธนี้ก็คือเหมือนเดิมถูกไหมคะ
ก็ตั้งใจเดิมเนี่ย คือตั้งใจจะไปให้กำลังใจกัน แต่ว่าให้กำลังใจแบบไม่ค่อยไว้ใจกันนะ แต่วันนี้เขาเนี่ยครับเขาก็สำแดงเสียก่อน ก็เรายังไปภารกิจเดิมก็ให้กำลังใจ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเดิมวาระการประชุมเนี่ย จะอยู่ที่วันพุธ นะครับแต่ว่าผมก็ได้ข่าวกันมาว่าจะขยับมาประชุมในวันจันทร์ ไม่ต้องการจะแบกรับในวันพุธ
อืม
แต่วันพุธเราตั้งใจจะไปให้กำลังใจอยู่แล้วก็
อืม
ก็ถึงไหนนะครับก็นัดหมายกันแล้วก็จะไปกัน
อืม
เพราะว่านะครับยังมีอีกหลายตอน ว่าจะถูกแทรกแซงจะอะไรกันหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเงื่อนไขเวลา
อืม อืม
ความล่าช้าต่างๆเนี่ยนะครับที่เราจะต้องดูถัดจากนี้ไป แต่ว่าในยกเบื้องต้น ก็ชี้ได้ชัดว่า อย่างน้อยที่สุดนั้น นะครับก็ล้มหัวขมำไม่เป็นท่าที่ปปช
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ทฤษฎีเนี่ยครับเสียงดังเนี่ย นะครับสำเร็จในบางที่แต่บางที่ก็ก็ล้มเหลว
อือฮึ
นะครับวันนี้ก็ปรากฏการชัด นะครับว่าไอ้เสียงดังตวาดพรรคการเมือง ฟาดใส่ผมในวันนั้นเนี่ย นะครับก็ท้ายที่สุดก็ไม่สำเร็จในวันนี้ เพราะมันไม่มีเรื่องอื่นเลยมันไม่มีเหตุผล นะครับในทางการเมืองที่จะต้องขึ้นไปถึงก็ชั่วชั่วชะชะชั่วชั่วชะชะ นะครับบางเรื่องก็ไม่รู้จะไปพูดทำไม นะครับ เพราะเนี่ยนะครับพูดเองก็คนก็สงสัยอยู่แล้ว ยิ่งนะครับสร้างความไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับแต่ว่าพอผลวันนี้เนี่ย เป็นเอกฉันท์ด้วยนะ
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้เสียงสี่สอง นะครับเป็นเอกฉันท์หกศูนย์
อืม
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวนเนี่ย
อือฮึ
ชุดใหญ่ปปชทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชน ให้ความสนใจเนี่ย แล้วก็มีประชาชนติดตาม
อืม
ผมว่ามันก็ไม่ง่ายความจริงเนี่ยนะครับถ้าเรื่องนี้มันไม่ดังเนี่ย นะครับก็คงจะเงียบ แล้วก็เงียบเงียบจนกระทั่งคนไม่ได้ยิน
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนั้น เรื่องชั้นสิบสี่นั้นนะครับจะจบลงวันไหนไม่รู้แต่ว่าเห็นว่าวันนี้เนี่ยมันเดินนะครับอย่างที่ควรจะเป็นแล้ว
อืมคือปกติเนี่ยเวลาอนุเขาใช้เวลาในการไต่สวนกว่าที่จะไปถึงชุดใหญ่เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วระยะเวลาระหว่างชุดเล็กกับชุดใหญ่เนี่ย ชุดใหญ่จะใช้เวลานานกว่าหรือว่าไม่มีอะไรตายตัวคะคุณจตุพรคะ
คือมันไม่มีอะไรตายตัวหรอก
อ๋อ
เพียงแต่ว่า คือจะสอบเรื่องอะไรเพราะชุดเล็กเนี่ยเขา คนที่เป็นประธานในการสอบเนี่ย
อืม
เป็นผู้พิพากษาที่ตรงจิน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาทำการบ้าน นะครับทุกรูทุกรอยรั่ว ไว้อย่างเบ็ดเสร็จเพราะเขารู้ว่าถ้ามัน ถ้าทำไม่ดีวันนี้ก็ถูกตีตกได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจึงทำไว้อย่างรอบคอบ นะครับไม่ให้คือหาช่องทางดิ้นหลบหลีกเนี่ยยากมาก
อืม
เพราะฉะนั้นที่คุณเสรีพิสุทธิ์ไปให้ถ้อยคำ พร้อมกับคณะเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า มันก็เรียงกันตามลำดับเนี่ย นะครับและรวมกระทั่งการสอบสวนในทางลับ ต่อไปนี้เนี่ยนะครับ เมื่อสอบกันเป็นรายคนเนี่ย
เออเนี่ยมันน่าจะใช้เวลานานตรงนี้แหละถูกไหมคะ
คือความเป็นจริงนั้นในแต่ละเรื่องเนี่ย นะครับสิบสองคนอ่ะ ให้มาคนละวันยังได้เลยความจริง ความจริงเนี่ยนะครับ วันละสองสามคนก็ยังได้
อืม
นะครับในการที่จะชี้แจงข้อกล่าวหาเนี่ย
อืม
คือมันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาที่ ที่เนิ่นนาน นะครับเกินความจำเป็น
เพราะดูจากกรณีกกตเกี่ยวกับเรื่องของการครอบงำมาค่ะอันนั้นน่าจะประมาณหกคำร้องแต่เรื่องเดียวกันนะคะก็ยังขยายสามสิบวันขยายอยู่เลย
คือหมายความว่า คุณแสวงก็มีหน้าที่ให้ข่าวดีเป็นระยะระยะกับประชาชน แต่ว่าไม่ได้อะไรเลย นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ประมาทนะ เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ย นะครับ องค์กรที่คนตั้งข้อสังเกตมากที่สุดอย่างปปชนะ พอกระแสสังคมเนี่ย มันแรงมากนะครับคุณไพศาลพืชมงคลหลายคน นะครับก็สะบัดซ้ายสะบัดขวากัน นะครับท้ายที่สุดเห็นไหม มันพอมันอยู่ในทำนองคลองธรรมแล้วเนี่ย
อืม
มันก็บิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองดูว่า อีกหลากหลายเรื่องราวถัดจากนี้ไปเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อืม
นะครับดังนั้นถ้าใครคิดว่า จะอยู่ยาวสถาพรตามที่มีความประกาศโน่นนี่นั่น นะครับตอนนี้ก็เห็นแล้วว่า มันร่อแร่เหมือนกันนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยไฟเขียวจริงเนี่ยทุกสี่แยกเนี่ย ปาฏิหาริย์ นะครับเหมือนกล่าวศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้คงไม่เสียงเอกฉันท์นะ
อือฮึ
ตอน นะครับตอนศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหมมีกรณีไทยกัมพูชาเท่านั้นที่เสียงแตกไปสองเสียงเนี่ยนะ แต่ว่าเรื่องอื่นใดก็เข้าเก้าต่อศูนย์เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเรื่องเนี้ยนะครับวันนี้ในปปชก็เอกฉันท์ ไม่มีใครเห็นเป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นก็ ก็มันก็สาแก่เหตุนะครับเรื่องไหนก็ว่ากันตามเนื้อผ้า
ค่ะ
เรื่องไหนที่ยังไม่ชัดเจน ก็ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นไป แต่ว่าเรื่องที่มีความชัดเจนนั้น มันก็เมื่อปฏิบัติกับคนอื่นอย่างไร มันก็ไม่ควรที่จะเว้นกับใครบางคน
อืม ทีนี้จากภาพ ที่เรียกว่าก็สนั่นเมืองอยู่เหมือนกันนะคะที่มี อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรแล้วก็มีคุณจตุพรที่ทางนปชกปปสและอีกหลายๆคนเนี่ยเป็นภาพออกมาและหลังจากนั้นก็มีการนัดกันมาในวันพุธที่สิบแปดที่ปปชบางส่วนมองว่าอันเนี้ย มันอาจจะเป็นแรงสั่นสะเทือนได้พอสมควรเลยที่นำมาสู่วันนี้เป็นไปได้ไหมคะที่ในโอกาสถัดๆไปเนี่ยหน่วยงานหรือเรียกว่า next station ก็แล้วกันนะคะอาจจะไปกันที่กกต.หรืออาจจะมีการนัดหมายอื่นใด
คือที่ไม่เห็นก็ยังมีอีกหลายคนนะผมจะบอกให้
อืม
แต่ว่าความที่เป็นผมเนี่ย คือคนที่อยู่ในกระบวนการคนเสื้อเหลืองเนี่ย เขาจะรู้จักผม เพราะว่า ผ่านเวทีปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พฤษภาธมิฬกันมาทั้งนั้น แล้วก็ในช่วงสงครามสีเสื้อผมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับฝั่งคนในพรรคตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนพรรคเพื่อไทยเอง รู้จักผมไม่เท่ากับพวกนู้นรู้จัก
อ๋อ
เพราะเนี่ยนะครับฝั่งนี้ก็น้อยคนที่อยู่ในสนามรบในการต่อสู้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่พวกนู้นเนี่ยครบ นะครับพอผมมีปัญหากับคุณทักษิณประกาศแยกหัวเด็ดตีนขาดแยกทางกันนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็ทุกคนก็เป็นหมู่มิตรก่อนหน้านี้ก็เป็นหมู่มิตรเพียงแต่ว่าคนฝั่งเนี้ย
อืม
นะครับในพรรคไทยตั้งแต่ไทยรักไทยเขาไม่รู้จักผม
อืม
นะครับคิดว่าคงจะเป็นอะไรมาแต่ว่า แต่คนพวกนู้นเขารู้ว่าเราเป็นคนที่เป็นไม้สุดท้าย
อืม
ในเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งในพรรคไทยรักไทยวันนั้นเนี่ยแทบจะไม่รู้จักในเรื่องนี้
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับพอมันมีเหตุการพูดคุยก็ มันเหมือนเจอมิตรเก่ากันทั้งนั้น แล้วก็คุยกันหลักการเอาชาติบ้านเมืองเอาประเทศไทยเป็นที่ตั้ง นะครับมันไม่มีเขาไม่มีเราอะนะครับเอายึด หลักของบ้านเมืองนะครับสถาบันหลักของชาติ นะครับและประชาชนนะครับให้คงอยู่สถาพรกับแผ่นดินนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ตัดสินใจพูดคุยแลกเปลี่ยนกันไป นะครับผมอาจจะแปลกตาเขา ในสายตาคนทั่วไป แต่ในบรรดาคนที่ผ่านปีสามห้า นะครับกับคนกลุ่มนี้กับผมเขาไม่เคยแปลกตากัน เพราะผ่านในสมรภูมิหนึ่งด้วยกันมาอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราเดินมาถึงจุดที่ผมคุยกับพี่นกเขาว่า พวกเรานั้นก็ประเทศไทยต้องมาก่อน ก็คือเอาประเทศเป็นที่ตั้ง เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเล็กทั้งหมด
อืมเพราะมีการมองกันว่าโอกาสถัดๆไปก็อาจจะมีการพูดคุยและอาจจะมีภารกิจตามมาอีกเป็นไปได้ไหมคะ
คือให้สถานการณ์มันเป็นตัวกำหนด
อืม
คือวันนี้เนี่ยนะครับในกระบวนการภาคประชาชน ต่างก็ซึมซับบทเรียนกันทุกฝ่ายนะ คือไม่ได้หมายความว่านะครับจะหัวไปโขกกำแพง แต่ว่าก็ต้องสู้กันด้วยสมอง นะครับสู้กันด้วยความคิดข้อเท็จจริง รัฐบาลต่างหากที่คนในรัฐบาลที่ไม่มีความเข้าใจ นะครับยังเข้าใจว่าเอานู่นไร้ค่าไร้ราคาด้อยค่าจุดไม่ติด นะครับฉายความโง่ออกมาเป็นระยะระยะ ทั้งที่คนจุดไม่ขีดอยู่ที่รัฐบาล นะครับประชาชนคือปลายทางอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับแต่ว่าไอ้ท่วงทำนองการพูดจาเนี่ยของคุณทักษิณในบางประเด็นเนี่ย มันจะสุ่มเสี่ยงกับการถูกล้มกระดานกันอีกรอบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเรื่องนี้มันจะไม่มี ผมเองเนี่ยนะครับคือคือยื้อกันมาตลอดชีวิต นะครับสู้กันมาตลอดชีวิต วันที่ยึดอำนาจผมก็เดือดร้อนที่สุดที่ผ่านมา ติดคุกกันสามรอบ นะครับ แล้วก็ถูกตรวจสอบแบบที่คุณทักษิณขู่จะตรวจสอบผมยังไง นะครับกระบวนการนี้ก็ตรวจสอบผมอย่างนั้น นะครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้ผมก็มองว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย สถานการณ์ที่คุณทักษิณเดินนั้น คือถ้าคนมีสติก็รู้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะทำทั้งสิ้น
อืม
การเดินเจรจากับบรรดาบ้านใหญ่ในท่ามกลางภารกิจปราบผู้มีอิทธิพล หรือแม้แต่กระทั่งการตวาดพรรคร่วม และนโยบายหลายอย่างที่สุ่มเสี่ยง และสร้างปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองนั้น มันเร่ง นะครับอย่างผิดสังเกต คือหมายความว่าคนที่มีอนาคตยาวไกลนั้นนะ มันจะไม่มีใครกล้าคิดทางการเมืองแบบนี้นะ
อืม
แต่เหมือนว่านี่นะครับทุกอย่างมันเดิมพันหมด แล้วก็คิดว่าเนี่ยครับจะทำสิ่งนี้ก็คือไม่ได้คิดการเมืองในสไตล์ปกติอีกต่อไป สไตล์ปกติคือการสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้เกิดขึ้นกับประชาชน
อือฮึ
แต่วันนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า คือเขาเดินในสภาพการเมืองที่ไม่ได้เป็นปกติอะไร คือทุกเรื่องก็เห็นอยู่แล้วว่าติดลบ พูดไปก็เสียแต้มพูดไปก็สร้างปัญหา นะครับไอ้ที่เนี่ยครับไอ้ที่บริหาร ไม่เข้าตาอยู่แล้วเนี่ยนะครับยังเข้าจมูกประชาชนเอง นะครับความไม่พอใจต่างๆก็กำลังจะพรั่งพรู แต่อย่างน้อยวันนี้คุณทักษิณก็รู้ว่า นะครับที่ปปชที่คิดว่าจะง่ายมันไม่ง่ายแล้ว นะครับคือชนะในศาลรัฐธรรมนูญมา แต่วันนี้ก็มาแพ้ที่ปปชเนี่ย ก็แปลความกันว่า คุณไม่ได้ชนะกันทุกกระดาน
อืม
ไม่มีใครยกบ้านยกเมืองนี่ให้อย่างเบ็ดเสร็จที่สามารถทำอะไรก็ได้
บางส่วนมองว่านี่น่าจะเป็นสัญญาณของการยุบสภากับท่าทีของทางคุณทักษิณคุณจตุพรคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ
คือปัญหาก็คือว่าการยุบสภาเนี่ย ใครพร้อมเลือกตั้ง
แล้วดูไม่มีใครน่าจะพร้อมนะ
เพราะว่านี่นะครับเรื่องที่พรรคเพื่อไทยเขาก็รู้ว่าโดน นะครับ โดนขย่ำจุดเดียวเรื่องการตระบัดสัตย์ตอนนี้ไม่มีฤทธิ์ละแต่พอตอนเลือกตั้งนี่ขยี้อันนี้ขยี้ทุกวัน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  นะครับไปที่ไหนขยี้เรื่องนี้แต่ละเรื่องพวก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  ไอ้นี่ตายสนิทสำหรับการเลือกตั้งสนามใหญ่ นะครับพรรคการเมืองที่คิดแข่งเนี่ยเอาเอาเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย แล้วเอาเอาเนื้อหาใส่เนื้อหาใส่ขยี้เรื่องนี้ นะครับการเมืองเนี่ยนะครับดิ้นไม่ออกก็แล้วกัน
อืม
คือหมายความว่า เหมือนนักวิชาการบางคนที่เคยมาโต้ คือเขาพยายามปัดเราล็อกมุมเนี่ยล็อกติดตรงเนี้ย นะครับ รายการช่องเขาพยายามเชิญมาอีกนะไม่กล้ามาอยู่นั่น แล้วกองเชียร์ก็บอกกองเชียร์บอกมันต้องมาเจอไม่ไปถามเจ้าตัวมาเลย คือในทางการเมืองล็อกติดไอ้เรื่องที่เป็นจุดตายเนี่ย ก็คือเรื่องการตระบัดสัตย์ข้ามขั้ว ไม่ติดคุกสักวันมีไม่กี่เรื่องละที่เหลือก็เอาเหตุผลประกอบ คือไปต่อยหมัดอื่นๆนั้นในทางการเมืองเวลาหาเสียงเนี่ย นะครับถามว่าพร้อมเลือกตั้ง นะครับซัดโครมให้โครมให้โครมให้มันมันดิ้นไม่ได้ นะครับเพราะเนี่ยนะครับพอถึงเวลาเลือกตั้งมาพอมันตะลุมบอลเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันมีผลสำหรับจิตวิทยาของประชาชนในขณะนั้นๆคือตอนนี้ดูเหมือนว่าเออบางส่วนมันไม่มีผลแต่เลือกตั้งใหญ่เนี่ย
อืม
ขยี้แผลนี้ดีๆเนี่ยแหละ จม
อืมแสดงว่าการฟาดงวงฟาดงาในรอบนี้นี่คุณจตุพรคิดว่าก็คงไม่ได้พุ่งเป้าไปที่พรรคร่วมแต่อาจจะหวังว่ามันจะออกมาเหมือนกรณีที่อุดรแบบนั้นมากกว่าใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าก็มีผล
อืม
เพราะไปอุดรเนี่ยนะครับทำให้พื้นที่นี่เขาเหนื่อยกว่าเดิมหลายเท่านะ ครับก็เป็นที่รู้แต่ก็อธิบายว่าชนะเพราะคุณทักษิณ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการอธิบายเพื่อเพื่อเอาตัวรอดกันทุกฝ่าย
อ
นะครับแต่ในทางการเมืองถ้าเราวิเคราะห์มองเข้าไปเนี่ยเพิ่มความเหนื่อยขึ้นมาหลายเท่าตัว
ืม อืม
นะครับเพียงแต่ว่าปรากฏการณ์หัวหินนั้นเนี่ย นะครับผลลัพธ์มันตรงกันข้ามกับอุดรธานี นะครับก่อนหน้าอุดร นะครับรอเรื่องศาลรัฐธรรมนูญหัวหินเนี่ยนะครับก็ รอปปช
อืม
ผลลัพธ์ตรงกันข้าม นะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
ต่อไปก็คิดนะครับกับเรื่องตามองค์กรต่างๆต่อไป เพราะวันนี้ก็เห็นแล้วว่า
อืม
ไม่ชนะทุกกระดาน นะครับบรรดานะครับผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายกองเชียร์ทั้งหลายเนี่ย นะครับถ้าวันนี้หลุดจากปปชนะครับมันดีใจยิ่งกว่าถูกหวยเองซะอีก
อืม
แต่ว่าท้ายที่สุดนั่นไง พอสังคมมันช่วยกัน นะครับผู้ที่รักความถูกต้องความยุติธรรมส่งเสียงดัง ชี้เป้ากันทุกสุขส่วนแม่นกันทั้งนั้น นะครับท้ายที่สุดก็ไปไม่รอดอยู่ดี
อืมเพราะว่าหลายเรื่องร้อนๆที่จ่ออยู่เนี่ยรัฐบาลก็พยายามที่จะไม่ผลีผลามนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีการแต่งตั้งคุณกิติรัตน์เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเข้าครม.เมื่อไหร่นะคะหลังจากที่มีเสียงคำรามใส่พรรคร่วมเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการตั้งคณะกรรมการ เจ ที ซี เองก็ตามแต่ในส่วนขององค์กรอิสระเองแม้ว่าวันนี้เนี่ยปปช.จะมีการมีมติเอกฉันท์นะคะในการตั้งคณะไต่สวนเกี่ยวกับเรื่องของชั้น สิบสี่ สิ่งที่รอดูต่อไปเรียกว่าเป็น next station นะคะก็คือกกต.ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรหรือไม่นะคะคุณจตุพรคะ
ผมว่ายังไงก็ตามนะครับ ทุกๆส่วนถัดจากนี้ไป คือข้อเท็จจริงมันทนโทษอยู่แล้ว เพียงแต่ว่านะครับ มนุษย์เราเนี่ยมันจะรอดจากบ่วง บ่วงกรรมได้ไหม นะครับคือบางคนอาจจะโชคดี นะครับอาจจะรอดอาจจะได้สิ่งที่ไม่ควรได้ แต่ว่าเนี่ยนะครับผมว่ามันก็มีเวลาของมัน
อืม
นะครับที่จะต้องชดใช้ โดยเฉพาะกรรมที่ทำไว้กับแผ่นดิน ผมยังเห็นว่าอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนี้แต่ละส่วน ผลลัพธ์มันจะตรงกันข้าม หลายเรื่องที่จอจอเนี่ยนะครับจะได้สำแดงกันเหมือนวันนี้
อืม
นะครับมันได้เวลา ขาขาลงแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองอยู่ในช่วงขาขึ้น นะครับทุกอย่างเป็นประโยชน์กับตัวชัยโย นะครับแล้วก็พยายามอธิบาย ด้วยท่วงทำนองที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่
อืม
วันนี้ก็แพ้อย่างราบคาบในยกนี้
อืม
นะครับชนะในยกที่แล้วยกนี้ก็แพ้ดูยกหน้ากันต่อไปนะครับ
แอนอ่าแอนนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าโกงความตายอะค่ะ
จนกว่า อ่ามันโกงไม่ได้หรอก
ก็คือตอนแรกเนี่ย คิดว่าสามารถที่จะโกงความตายได้รอดตายแล้วชีวิตนี้อยู่ยาวๆแล้วแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆถูกเช็คบินเช็คบินแล้วก็ตายกันแบบพิสดารด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็รอดูกันว่าเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนฉันสามารถที่จะโกงความตายมาได้แต่ในท้ายที่สุด ถ้าถึงวาระและถึงเวลาอย่างไรก็โกงความตายไม่ได้คนเราก็ต้องตายอยู่ดีนะคะนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันต่อไปเนี่ยก็ฝากร้านก่อนนะคะ